เอาไปสิคิว
เอ้า เนี่ยมันมีที่นั่งตั้งเยอะอุ้ยไม่เคยนั่งเลยอ่ะ เนี่ยตากล้องต้องนั่งตรงนี้
มาเป็ดนะ
พี่พี่ต้องนั่งตรงนู้น
พี่นนท์
พี่เคยในกรุงเทพมีรถแบบนี้ด้วยเหรอหนูไม่เคยเห็นเลย
เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
หนูก็เพิ่งเคยเห็น
เขาเรียกรถอะไรนะ
หนูได้กับรถกระแป๋งกระป๋อ
แล้วเรียกเราได้รถกระป๋อนะครับ
เหมือนนั่งรถแดงที่เชียงใหม่ป่ะ
เราไปรถแดงเราก็มอง
อะไรใหม่ๆมาก แวนเวอร์
ไม่มีโช้ค
เป็ดอดทนนะลูกเป็ด ยังโอเคอยู่ใช่ไหมลูก
ถูกไหมคะ
สนุกออกพี่บุ๋มตลก
อันนี้คือบรรทัดทองใช่ปะ
หรอ
ใช่ใช่
ใช่ปะ
อุ้ย
บรรทัดทองแล้ว
เอาไง
ฮะบรรทัดทองปะ
<laughs> เป็นอะไรอ่ะ
บรรทัดทองปะ
แล้ว แล้วคนขับเทกระจาดลงไปเลยนะ
ทำหน้ากันทำไมนะ
เพราะว่า
อยากไปบรรทัดทอง
เออบรรทัดทองไว้พี่พีชไปนะ
ได้ไงก็ได้ครับยัง
ยาวเลยนะ
ยังไงก็ได้
บรรทัดทอง
แต่เราสี่ร้อยแล้วนะ
<laughs> พี่นนท์
ใครมั่วบรรทัดทองอีกหกโล
มันเหมือนอ่ะ
ไม่ใช่พี่หนุ่ย
มันเหมือนอ่ะเฮ้ยมันเหมือนนะ
คนอ่างทองไม่เชื่อไม่ได้เลยอ่ะ
มันเหมือนนะเมื่อกี้แยกเมื่อกี้
ไม่ใช่หกหกโลบรรทัดทองอ่ะ
จริงอ่ะถือว่าเขาวงเลย
เขางงเลยว่ามันไกลกว่าเดิมนะครับพี่อาจจะต้องเป็นแปดร้อย
นี่ไงที่เรามากินอ่ะ
อ๋อเออใช่
อร่อย
จำได้ไหมพี่ตู่ ไกลเหมือนกันนะอย่างนั้นนะ
หรือเราจะนั่งอันนี้ไปบ้านยายเลย
นั่งคนเดียวนะคะ
ปีที่แล้วอ่ะวันวันเนี้ยวันเนี้ยเรา เรา
ของกระโดด
เราอยู่เราอยู่บนดอยนะ
เป็นคนตื่นตัวปะ
เราไปตชด วันเด็ก
แล้ว
เฮ้ยหน้าปกได้เลยนะ
นี่ใกล้ถึงแล้วหรือเปล่า ร้านเต็มเลย
ยังยังนี่เซ็นทรัล
ยัง แต่
เซ็นทรัล
นี่จะได้อะไรครับ
อะไรไม่รู้
หรือว่าเราจะแวะเซ็นทรัล
เซ็นทรัลพระรามสอง
ไม่ใช่นะ
เรามาไกลขนาดนี้แล้วเหรอ
ไม่ใช่ นี่อะไรบางรักละ
ของกินอะไรเยอะ
ก็แถวๆนี้แหละเจริญ
คือแต่ว่าสายแถวนี้ของกินเยอะ
แถวนี้คือเจริญกรุง
หรอ อ่า
ถึงแล้วเหรอ
ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วอ่ะ บางรักละ
มามา
กูมีเงินสดมาป่ะ
เท่าไหร่
ลงมาก่อนเลย
มีมีเดี๋ยวให้คิวเคลียร์ก่อน
ไปออกไป